ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมิจะมาสอนให้นักเรียนเนี่ย คลึงดินน้ำมันเป็นเส้น แล้วเดี๋ยวเราทำเป็นรูป ภาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมานวดดินน้ำมัน ให้มันนิ่มก่อนนะคะ ใช้หนึ่งก้อนเลยนะลูก ใช้หนึ่งก้อนเลยนะครับ จากนั้น เราก็ปั้นให้เป็นก้อนกลม นะคะ ตามสเต็ปของเรานะ การเตรียมดินน้ำมันนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็ปั้นเป็นแท่ง นะคะ ปั้นเป็นแท่งอย่างนี้ นะคะ แล้วก็คลึงเป็นเส้น คลึงเป็นเส้น นะคะ เด็กๆคงจะคล่องมือกันแล้วนะคะ คลึงเป็นเส้นนะคะ ให้มันมีความกลมเท่าๆกันนะ กลมเท่าๆกันนะคะ สม่ำเสมอแล้วก็ยาวออกไป นะคะ คลึงให้เป็นเส้นกลมเท่าๆกัน นะคะ ยาวออกไป นี่เลยนะคะ ยาวสักประมาณ เท่าไหร่ก็ตามแต่นักเรียนนะคะ ฟุตหนึ่งหรือกว่าฟุตก็ได้ค่ะนะคะ 1 ไม้บรรทัดหรือกว่านั้นก็ได้ เอาละ นะ วันนี้มิจะคลึงให้ยาวมากกว่า1ฟุตนะคะ แล้วก็ผอมที่สุดนะ ผอมกว่า แท่งดินสอนะคะ ครึ่งหนึ่งของแท่งดินสอ นะคะ เวลาคลึงยาวๆเนี่ยเราต้องขยับ นี่เห็นไหมอย่าลืมว่าต้องมีแผ่นรองปั้นนะ ไม่งั้นโต๊ะเลอะนะคะ อ่ะ คลึงยาวแล้วเห็นไหมยาวขนาดนี้เลยเห็นไหม จากนั้นวันนี้ เราจะขดดินน้ำมันเพื่อทำเป็นภาชนะ ขดเหมือนเดิมเลยนะคะ ขดอย่างนี้นะ เอาวางไว้แล้วก็ขดอย่างนี้นะคะ ขดอย่างนี้นะ จับขดไปเลยนะคะ สังเกตไหมว่าเส้นมันจะค่อนข้างเท่าๆกันนะคะ ขดให้มันต่อติดกันเลยนะคะ เป็นวงกลมอย่างนี้ นะคะ ตรงส่วนปลายก็กดให้มันติดไปเลยนะคะ อย่างนี้นะลูก อย่างนี้นะ ก็จับให้มันติดกันเลย จับให้มันติดกัน กดให้มันติดกันนะคะ จากนั้นเราก็ ทำให้มันติดกันนะ ให้กดให้ดินน้ำมันมันติดกัน รอยต่อต่อกันนะคะ ลองยกขึ้นมาดูนะ ทำบนมือก็ได้นะคะ ทำบนมือก็ได้ นะ อย่าให้มันเกิดรอยแยกนะคะ บีบเป็นแบนนิดๆนะ แล้วเราก็ แต่งให้มันเป็นจาน เอาจานทรงอะไรดีเอ่ย ทรงรีทรงรีก็ได้ ทรงรี คือไม่กลมสักทีเดียวนะคะ แล้วแต่เรานะ ยกขอบขึ้นมา ยกขอบจานขึ้นมา ยกขอบริมริมขึ้นมานะคะ นี่เป็นจานแล้ว เห็นไหม ยกขอบขึ้นมานะคะ อันสุดท้ายหรือว่าประมาณ2เส้นสุดท้ายยกขึ้นมา เป็นลักษณะคล้ายๆจาน แล้วก็จับแต่งให้มันดีๆนะ ค่อยๆแต่งนะคะ ทำให้มันเป็นจานให้ได้นะ เห็นไหม เป็นจานแล้ว เป็นจานแล้ว ใกล้แล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นจานนะคะ เป็นจาน เอารอยต่อไม่ค่อยดีนะ จับให้มันติดกัน พยายามให้มันติดกันที่สุดนะคะ ค่ะ เราก็ได้จานออกมาแล้วนะคะ เป็นจานรูปทรงสี่เหลี่ยมนะ วันนี้ทำจานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสั่งให้เด็กๆทำอะไรใส่ในจานนะคะ ทำจานเสร็จแล้วค่ะ ทำจานนะคะ เป็นจานรูปทรงสี่เหลี่ยม หรือวงรีแล้วแต่เด็กๆนะคะ อันนี้เด็กๆทำจานนะ ทำจานให้เสร็จนะคะ ค่ะ หลังจากเราทำจานเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็มาเตรียมทำอาหารใส่ในจานกันนะคะ เราจะคลึงดินน้ำมันให้เป็นเส้น วันนี้ทำบะหมี่ดีกว่า ทำบะหมี่นะ เด็กๆก็คลึงดินน้ำมันให้เป็นเส้นเล็กๆเอาไว้นะคะ หลายๆเส้นนะ เยอะๆหน่อยนะคะ พยายามคลึงอย่างนี้นะ ค่ะ จากนั้นก็จับเอาดินน้ำมันที่คลึงเป็นเส้นเนี่ย มารวมกัน สมมุติว่ามันเป็นบะหมี่ใช่ไหม เราเอามารวมอย่างนี้ พยายามเบาๆมือนะคะ แล้วก็ไปใส่ในจานนะ เอาไปเรียงในจาน เป็นบะหมี่แห้ง วันนี้จะทำบะหมี่แห้งนะคะ ทำบะหมี่แห้งนะ จับเส้นมารวม หมุนๆให้มันเป็นคล้ายๆเส้นบะหมี่ บะหมี่แห้ง เส้นใหญ่มากเลย <laughs> ตามจินตนาการนะลูก เส้นบะหมี่แห้ง นี่ อันนี้ใหญ่ไป คลึงให้เล็กหน่อย มารวมกัน เอาละ ร้านไหนจะขายดีกว่ากัน จัดให้มันสวยๆ ง่ายๆนะคะลูก อย่าไปคิดเยอะ บะหมี่แห้งมาแล้ว นี่บะหมี่แห้ง บะหมี่กรอบราดหน้าก็ได้เนาะ เดี๋ยวทำผักต่อนะคะ รอแป๊บนะ เอาสีเขียวมาทำเป็นผัก หยิบมาทีละนิดทำเป็นเส้นแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆเล็กๆแล้วก็วางลงไป นะคะ ทำเป็นสมมติว่า เป็นอะไรดีอะเป็นถั่วเป็นผักแล้วแต่ ให้มันมีสีสันเท่านั้นเองอย่าไปคิดเยอะ นะคะ สมมุติว่าเป็นผัก เล็กๆวางลงไปง่ายๆนะลูก พอละ ลองสีแดงบ้างดิ สีแดง แบ่งมานิดนึงนะคะ แล้วทำเป็นผักใส่เข้าไป ตึ้งให้มีสีสัน ให้มันมีสีสัน เป็นพริกเป็นพริกสมมติว่าเป็นพริกเป็นพริก นี่เป็นพริกโอ้โหเผ็ดน่าดูเลยพริก พริกพริกยาวๆพริกเส้นๆยาวๆ ใส่ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกให้มันเป็นสีๆนะคะ อ่ะ เอาสีส้มมาเป็นแครอทหน่อยสมมติอยากมีแครอท เอาสีส้มมาหน่อย นะทำเป็นกลมๆก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะคะ ใส่ไปให้มีสีสันโรยๆไป นะคะ นี่ ง่ายๆค่ะเด็กๆอย่าไปคิดเยอะนะคะคิดเยอะแล้วเดี๋ยว มันจะทำให้เราไม่กล้าที่จะคิดสร้างสรรค์ เห็นไหมเราได้แล้วบะหมี่แห้งบะหมี่แห้งนะคะ ตกแต่งด้วยใบผักนะคะ ทำเป็นใบผักเป็นเนื้อสัตว์เป็นอะไรแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะลองทำดูค่ะ ใบไม่ต้องใหญ่มากประมาณนี้ นะอยู่บนฝ่ามือของเรา นะคะลองทำดูครับ